สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับ Ormarr offlane คอนเทนต์ตามคอมเมนต์วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ มีคนขอกันเข้ามานะครับผมก็ ผมชนเลนกับเจ้าซูก้านะครับ ผมจะไม่ขึ้นเป็นสาย damage ล้วนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาไว้แทงกับเพื่อนให้นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าเจ้าตัวนี้late game tank ให้ไม่ได้นานนะครับ โดนยอนรูดทีเดียวน่าจะร่วงต้องรีบจบนะครับเกมนี้ ต่อยให้ติด stun ต่อยให้ติด stun ต่อยให้ติด stun ทำไมดูแบบ คลิปสั้นหรือว่าใน TikTok อะไรเงี้ยโอ้โหเขาติดกันแบบ3ทีฮิต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
3ทีติดอะ ไม่ติดอยู่ประมาณทีเดียวแล้ว โยกเขาให้โยกหัว ก็เดี๋ยวจะอธิบาย skill เพิ่มเติมนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะทุบปุ๊บ3ตัวนะครับ creep 3ตัวจะทำให้มันจะติด passive สีแดงขึ้นค้อนสีแดงอ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งธรรมดาเลย สไลด์เข้าไป stun แบบนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ ต้นเกมเก่งมากกลางเกม ก็เริ่มมี damage แต่พอ late game ปุ๊บ จะคล้ายๆแบบ assassin บางๆเลยนะครับ ตัวมันไม่ได้หนาซะขนาดนั้นนะครับ ต้องรีบเล่นตัวนี้ เพื่อนดับมาแบบรีบจบเลยนะ แต่ว่าก็คอยมีไวเลตนะครับ ตัวค้ำจุนของผมไวเลตนี่กลางเกม late game ต้นเกมเก่งหมดนะครับ เก่งทุกช่วงเวลา
Always forward, never back.
Abyssal Dragon
ถามว่าเข้า fight ตัวนี้เข้ายังไงนะครับ ผมบล็อกเคน spear ไว้ก่อน จริงๆไม่ต้องเก็บสีแดงไว้นะครับ ไอ้ระฆังสีแดงเขาเรียกว่าอะไรค้อน <laughs> ค้อนสีแดงไม่ต้องเก็บไว้นะครับ นี่ปล่อยเพื่อนเอามังกร แล้วเรามาดู Dark Slayer ปกติเขาจะเอา Dark Slayer สวนเลย แต่ว่า เขาน่าจะเจ็บแล้วฟาร์มกลับไปฟาร์มอยู่เนี่ย หายไปเลย เดี๋ยวเราเคลียร์สีแดงทิ้งนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าจะเข้า fight จริงๆอ่ะไม่ต้องเก็บสีแดงเว้ย ผมคิดว่าเอาไป stun 2ทีดีกว่า เพราะว่ามันเก็บสีแดงปุ๊บติด passive แล้ว stun ได้อีกที rune ตานี้เป็น rune เจาะร้อยเพียวๆเลยนะครับ ไม่ได้ห้อยคลิอะไรทั้งนั้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
เฮ้ยมาแล้วว่ะ นี่เช็คตั้งนานกว่าจะมานะแม่ ผมรอตั้งนานยังไงเขาต้องเอา Dark Slayer นะครับ ทุบ3ทุบ3แบบนี้ ประมาณนี้ถ้าเข้า fight แบบนี้นะ คือเราทุบแบบแก๊ง5เลยอะ fight 5เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวะทุบ2จังหวะนะครับ นี่ไปเล่นกับเพื่อนเลยเพื่อนเวทผมไปตามเลยตอนนี้ยังไม่4นาทีนะครับ ยังไม่พะวงกับป้อมสักเท่าไหร่ โอ้ใส่มาอย่างนี้หมดปอกครับ ด้วงหมดปอก กูยอนเฮ้ยมึงแรงตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ ผมรอเล่นกับเพื่อน ผมรอเข้ายอน ulti 2 วิ1สไลด์ฟิก ตัน เออ
An enemy has been defeated.
โอ้โคตรโคตรมหากาพย์ของทีมนะครับอันนี้กลับก่อนแล้วกลับไปครับเนี่ยอันเนี้ยมันยังไม่4 นาทีเว้ยเรายังไม่ต้องแบบพะวงสักขนาดนั้นนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถามว่าต้นเกมเล่นกับเพื่อนได้เล่นไปเลย ตัวมันเก่งต้นเกมนะครับ ก็รีบกลับป้อมให้เร็วที่สุดแล้วก็บิ้วของไอเทมมานะครับเพื่อให้สู้กับแพนด้าในเลนได้ด้วยนะครับถามว่า ถ้าจะเอา Ormarr มา offlane จริงๆเนี่ย สู้กับ assassin ดีกว่าพวกลิงแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถามว่าเอาไปลง rank ดีไหมผมบอกได้เลยครับว่าไม่แนะนำแต่ถ้าเอาแบบเล่นฮาๆขำๆคลายเครียดสมองกลับมาเล่นเกมกูอยากคลายเครียดไว้เล่นได้นะครับ แต่ไม่ใช่ใน rank นะ <laughs> ไม่ใช่ใน rank นะครับ ไม่ใช่ใน rank นะครับ แล้วติดแดงเลยกูทุบจะติดแดงอีกที ทุบมา3 ครั้งนะครับถ้า เราไม่เจอ creep หรือว่าเจออะไรเจอแบบ1-1กับฮีโร่เนี่ยเราต้องทุบตั้ง3 ครั้งเลยนะครับ ถอยแล้วเพื่อน โอเคอันนี้กลับไปทำเลนต่อซูก้าน่าจะกลับมารับเลนทันนะครับ meta อยู่แล้วตัว น้ำมะนาวต้องเข้านี่ผมเซตมันเป็นโอดินวิลนะครับโอดินวิล patch นี้ก็นักแข่งใช้กัน เยอะพอสมควรนะครับ สวน ได้ ulti เลยสวน ulti stun แล้ว ติดแดงแล้ว
You have defeated an enemy.
ขออย่างเดียวให้ติด passive ตอน stun นะครับแล้วมันจะมี damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับกับตัวบาง
Your team has destroyed a tower.
ภาวนาให้เหมือนแบบติดคลีอย่างนี้นะครับ ว่าด้วงกลับไปฟาร์มต่อ
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ผมปาไม่โดนนะไม่ใช่ปา ทุบไม่โดนนี่2ตัวมันก็จะไม่ติดแดง ประมาณนี้นะครับอันนี้กลับก่อน แล้วก็ ดูตังดูนู่นดูนี่นะครับใครรวยสุดยอนฝั่งตรงข้ามรวยสุดนะครับ ถ้าเกมนี้จบไวผมก็ไม่แปลกใจอ่ะเพราะว่าเกมเราต้องรีบจบนะครับ โอเค
Destroyed a tower.
บัฟฟ้าจ๋าฉันขอ บัฟฟ้านะ passive ที่ มันอึดอัด มันอึดอัดตั้งใจ ไม่ ตันอยู่ทีเดียว
ระวัง Dark Slayer
เรื่องสงสัยที่ผมเห็นมานี่เล่นคนละเซิร์ฟ
โจมตี
ไม่ทันว่ะถึงตอนนี้ผมไม่ทันแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคปล่อยไว้เรดเล่นบนนะครับแล้วก็กลางไม่มี creep เราเคลียร์ creep ตรงนี้ดีกว่า เพราะล่างผมทำไปแล้วล่างดันเข้าอยู่นะครับ เหลือหมีแยกบนไว้
My blood rage is
ไปทำหน้าที่เราต่อนะครับ โอ้โหมาว่ะเลือดเต็มนี่สวนโชว์ไอฮัทสวนโชว์ ทุบ โอ้คอนสั้นจังวะหลบมาหลบซ้ายเหรอเพื่อน
Into the fray!
ช่วงแบบถ้าเมื่อกี้นะผมตันไม่โดนนี่ก็คือจบแล้วนะครับตามเขาไม่ทันแน่นอน จริงๆน่าจะพลาดตั้งแต่ตอน warp เลยเพราะว่า stun ไม่โดนนะครับ แล้วก็
มานาเหลือน้อยแล้ว
flick เข้าไปจะไปสไลด์ปุ๊บโอ้โหแขนสั้นอีกเกือบละ ไม่เล่นกันนานเลยอะตัวนี้ผมไม่เล่นนานมากคือไม่ได้เอาลง rank เลยนะครับไม่มีคนเล่นเลยด้วยซ้ำใน offlane นะแต่ในโรมมิ่งมีบ้างเนี่ย ก็ออมนี่อาร์มตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ออกแล้วจะไปออกเป็นดาบแดงไปเลยแล้วก็ กันเวทสักชิ้นหนึ่ง ไหนๆมาต้นเกม นำขนาดนี้ละ บิ้วไปเลยนะครับเผื่อสู้กับหมีแพนด้าแบบเมื่อกี้อีกเราจะได้ชนะเลน ตอนนี้แพนด้ายังไม่ได้บิ้วมาเป็น เจาะเกาะอัน เจาะเกาะเต็มสักอันเลยนะครับเท่าที่ผมดูนะเขาจะวินเวนออนนี้อาร์มต่อด้วยนะครับ skill 2สามารถล้างของดาร์ซี่ได้นะครับคือ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็เล่นยากอยู่พอควรนะดาร์ซี่ตอนนี้
ตีป้อมศัตรูเลย
แต่ว่า step เขาได้อยู่
Enemy has been defeated.
รอนะดาร์ซี่ล่อมานั่นแหละเพื่อน I love you brother brother ยังมีติด stun ให้2ที นี่ค่อยชื่นใจหน่อย เคลียร์ตรงนู้นเลย
Dominating.
หลักๆของหน้าที่ offlane นะครับทำเลน
Has destroyed
ก็พยายามให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเคลียร์เลนสักหนึ่งตัวแล้วให้เพื่อนเล่นกัน4อะไรอย่างเงี้ย
a tower.
ประมาณนั้นนะครับ
My three loves are ale,
โอ๊ยตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่าเทนฝั่งตรงข้าม กูก็หลบดิ
Destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้โห รอเพื่อนถ้าเข้ากันขนาดนี้ อัตติฟิก
Double kill.
ชิบหาย หายอย่างไวเลย คือแบบคิดว่า
ฉันขอ buff
ทำไงก็ได้ให้ damage จัดเต็มที่สุด ลดเลือดศัตรูให้เยอะที่สุดจะได้ให้บัตเตอร์ไฟ warp นะครับโอ้โหไม่ตายไวมาก
Cut, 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 stab, stab, stab.
การเงินผมอยู่ที่3ของทีมของผมนะครับก็ไม่ได้จนไม่ได้รวยนะครับกลางๆพยายามรับเลนไปตอนนี้บิวมาเป็นออมนิอาร์มชิ้นที่3แล้วนะครับชิ้นใหญ่นะ แล้วก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดาบแดงครับ ไม่กันแล้วเมื่อกี้เห็นภาพแล้วถ้าผมออกกันเวทยังไงผมก็ตายอยู่ดี
skill ultimate
อุบางมาก
พร้อมแล้ว
โอ้โหรอตุ๋ยเลยกูไปตุ๋ยดีกว่า ไอ้ฮะไปตุ๋ย ขอหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ แอซิกกูได้ไหมเนี่ยสตาร์ทให้เพื่อน โอเค จบเลยจบเลยไม่อยากเกมนี้ไม่อยากจะนานเกมนี้
An enemy has been
แพ้แน่นอนถ้ารอเลยเกม
Double kill.
เทนก็ยืนไม่ไหวผมบอกเลยจะเป็นยอนอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไปรีบจบรีบจบเกมนี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว Super creep จะถูกปล่อยมายัง
แหม่คอนเทนต์นะครับมันก็ต้อง แอบใจได้กันนิดนึงนะครับถ้าปล่อยให้ late game ปุ๊บโดนยอนรูดนะครับแพ้ 100% เทนยืนไม่ได้ผมก็ยืนไม่ได้นะครับ ใครเคยเล่นโอมาน่าจะรู้ดีว่าเอ้ย late game อ่ะมันแทบจะยืนไม่ไหวเลยอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับผมก็เลยต้องรีบจบรีบทำเกมในเกมนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ